ความรู้สึกของความร่ำรวย ความรู้สึกของ ความอุดมสมบูรณ์ เงินทอง กำลังหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทาง เงินทองทุกสกุล ความร่ำรวย ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นจากสติปัญญา และความล้ำลึก ของจิตใต้สำนึกกำลังดึงดูดเงินสกุลดอลลาร์ เงินสกุลยูโร เงินบาท เงินสกุลต่างๆทั่วโลก ที่ทำให้เราสามารถจับจ่ายใช้สอย และใช้ชีวิต อย่างมีคุณค่า ใช้ชีวิตอย่างล้นเหลือใน ความเป็นมหาเศรษฐี ในความ ล้ำเลิศของชีวิต ในความสุข ในความอุดมสมบูรณ์ ในความโชคดีของเรา เราจะแบ่งปันเงินมากมายนี้ ความสำเร็จที่เราได้รับนี้ให้กับผู้คน และเราจะใช้ชีวิตอย่าง สุดยอดที่สุดบนโลกใบนี้ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป นี่คือความสำเร็จของ ชีวิตของเรา ทรัพย์สมบัติเงินทอง ความร่ำรวยเหนือคณานับกำลังเกิดขึ้นกับเราอย่างไม่มีที่สิ้นสุดทุกวัน ทุกลมหายใจ ทุกวินาที เราจะมีกระแสของเงิน เราก็จะมี ทรัพย์สมบัติ และความโชคดี ดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเรา อย่างไม่มีที่สิ้นสุดทุกวัน ทุกวินาที และตลอดเวลาทุกลมหายใจ นี่คือการเข้าถึงศาสตร์ลับแห่งความอุดมสมบูรณ์ และความร่ำรวยอย่างแท้จริง ว้าว รู้สึกถึงความสำเร็จ รู้สึกถึงความร่ำรวย รู้สึกถึงความอุดมสมบูรณ์ รู้สึกถึงเงิน รู้สึกถึง ชีวิตที่มันเต็มไปด้วยความสุข และความอิ่มเอมของชีวิตในแบบของมหาเศรษฐีผู้ร่ำรวย และมหาเศรษฐีผู้ใจบุญที่กำลังแบ่งปันหยิบยื่นความอุดมสมบูรณ์และความสำเร็จให้กับผู้คนในโลกนี้อย่างมีความสุข ซึ่งเราคือ มหาเศรษฐี ผู้ร่ำรวย มหาเศรษฐีผู้ สุข และโชคดีคนนั้น มหาเศรษฐีผู้เป็น ที่รักของผู้คน เป็นที่รักของ ผู้คนของโลกและจักรวาล เราคือคนคนนั้น มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยสมบัติ มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยน้ำใจ มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยเงินทอง มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยความสุข เราคือคนคนนั้น